สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 31 ธันวา 64 ซึ่งเป็นวันสิ้นปีเนาะวันนี้โบก็จะพาทุกคนมาทำคลิป เข้าดาวจ้า <laughs> ออกแล้ว มาเบิ่งเด้อผัวไปอันนี้
แล้วเราเป็นสี่แล้ว
เวลาเมาไปสิล่ะ
อันเมียเอ้ยลูกนอนนะคะ บ่ล่างกูนี่
โบก็จะพาทุกคนไปดูสถานที่เขาดาวของเราวันนี้เนาะว่าเราเตรียมอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากแบบว่าที่นอนเอ่ยไฟเอ่ยที่ทำอาหารเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะไปเดี๋ยวโบพาไปเดินดูนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีเนี้ย แบบ เพื่อนจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าจะมีน้องๆมาหาเยอะซะมากกว่านั่นแหละ ตอนนี้ก็บ่าย 2นะคะก็กำลังจะเริ่มอ๋อโบลืมบอกว่าวันนี้เมนูของเราอ่ะก็จะมีหมูหันนะคะทุกคนกำลังเตรียมอุปกรณ์ทำหมูหันอยู่เพราะว่าเราได้สั่งหมูมาจะหั่นกินกัน เพราะว่าจะแก้ตัวตั้งแต่ปีนั้นเนาะที่แบบว่าทำหมูไหม้ทุกคนคือบอกว่าหนังมันไหม้หมดเลยก็คือไม่ได้กินเวอร์ นั่นแหละ อ่ะสถานที่เขาดาวของเราก็คือแบบว่าที่เดิม ทุ่งนาพี่บอเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าปีนี้เราจะเปลี่ยนจากการนอนธรรมดามานอนเต็นท์จะกางเต็นท์นอนจะทำมาแบบว่าแคมป์อะไรประมาณเนี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าเราได้เตรียมอะไรบ้างนะคะทุกคน อ่ะขึ้นบนเถียงก่อนเลยอันดับแรกอ่ะปีนี้ที่แปลกไปก็คือเราจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นทุกคนก็คือว่า เราจะมี ตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะแช่แบบว่าพวกอาหารเอาไว้ทำอาหารพวกเขาเรียกว่าอะไรวะ วัตถุดิบเอาไว้ทำอาหารแล้วก็มีนงมีน้ำอะไรก็ว่าไปน้ำคงน้ำแข็งนั่นแหละก็จะสะดวกขึ้นนิดนึง อันนี้จะเป็นที่ทำอาหารของเรานะคะทุกคน มุมเดิมๆ เชฟจ่องคนเดิม
มาได้อีกแล้ว character ฮะ
อ่ะตรงนี้จะเป็นที่หั่นหมูของเราก็จะทำดีนิดนึงเนาะ ไม่นิดสิทำดีกว่าเดิมแหละ เพราะว่าปีนั้นน่ะเชฟจ่องก็คือทำหมูไหม้เวอร์
ลองไปดูกันนะ อันนี้ก็ตัดไม้พงไม้ไผ่มาทำแบบว่า หั่นจริงจังมากทุกคน เออ ได้อยู่นะเนี่ย หมูปีนี้คงจะอร่อยน่าดู
เดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าตอนนี้มันยังแดดอยู่ยังหั่นไม่ได้ไม่มีใครที่จะสามารถมายืนหั่นได้เวอร์ ใช่ไหมเชฟจ๋อง
ครับ มันร้อนครับ
อันนี้ทำอะไรคะ
ไม้ย่าง
เตรียม ไม้กลางมันใช่ไหม ไม้กลางหมูปีกหมูอะไรวะ
หมูปีกนั่นแหละ หมูบิน
เออนั่นแหละตรงแขนตรงขามันนะทุกคนเออ โบจะเออนิดนึงนะเพราะว่าโบ
โบเออ
เพิ่งตื่น โอเคเดี๋ยวไปรอดูตอนหั่นละกัน โอเคทุกคนเราก็จะ เอาหมูลงเตรียมหั่นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ต้องเอาทางไหนมาก่อนนะคะ
เอาท้องมันก่อนเอาข้างในมันให้สุกก่อน
เอาท้องมันก่อน เพราะว่าถ้าเอาหลังลงอ่ะเดี๋ยวกลัวมันไหม้เหมือนปีที่แล้วอ่ะ วันนี้เราจะได้กินหมูแซ่บๆไหมเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
อันนี้เพิ่มรสชาติให้เนื้อภายในมัน
น้ำหมักใช่ไหม
ที่เรา ใช่เป็นน้ำหมัก
ไหนมีอะไรบ้าง
กระเทียม
ซอสหอย
ซอสหอย
ต้มตีนจ้า อันนี้ ปลา
ลำโพง
ช่อนนะคะทุกคน
เห็นอยู่บ่
ตัวใหญ่มาก ปลาช่อนย่างเกลือจ้า
หรือว่าอันเก่าหรืออันใหม่ หนัง
ชิมชิมชิม
ชิมหนังก่อนเอา
อันนี้น้ำจิ้มนะทุกคน น้ำจิ้มที่ร้านให้มาแซ่บเวอร์ มาชิมเร็ว
ฮะฮะ จักยังวะ
เอาปาดให้นะ
อันนี้
ทุกคน หนังมัน อือหือ แอนโอ้
อืมพี่เดี๋ยวเพิ่มมาแซ่บ
ปีนี้ได้กินหนังแล้ว ปีที่แล้วไม่ได้กิน
ปีที่แล้วหนังไหม้หมด
โอ้โหน่ากินมาก
อืม
อือร้อน
เอา
หนังกรอบด้วยเอาเลย
อืม
เอาอยู่กับพวงนมแอน
<laughs> ออกแล้ว ดูน้ำจิ้ม
เออ
อืม
โอ้ย คือบ่ขาด
มันมาก
มันหมูบ่แม่นมันมาก
มาเบิ่งเด้อผัวไปอันนี้
เวลาเมาเป็นสี่แล้ว
เวลาเมาไปสิล่ะ
ฉันเปิดเป็นคนรับชนะ
ประจาน
ฉันเปิดเป็นคนรับชนะ
เอามาใหม่ด้วย
ฉันเปิดเป็นคนรับชนะ อันเมียเอ้ยลูกนอนนะคะ
โอเค
อ๋อบัวล่างบัวแดง
โอ้ก็บ่ล่าง
กูนี่
บ่แม่นเอาบ่แม่นเอามาแต่สีมุเมืองเลยดิ
ยังบ่ล่างเขาว่านั่น
เอาไปล่างใส่ถังนะเอามาเครื่องนึงวิก
อันมานะเมียเด้อ มานะคะมากินหมูหันนะคะมันไผ่ก็ได้เด้อ
ไปจังไหนเดี๋ยวนี้นะ
จะไปสวนมนต์ขามปีเลย
มาน้ำล้างหมูนะรายงานตัวแน่
ฮะ
สวัสดีครับ
พักหยัง
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีณรงค์เดชครับ
เอาทำไมยังไปล่างรถนะอยู่นะอยู่ตะแคง
ผมเพิ่งเดินทางมาจากชลบุรีศรีราชา
ฮะ
บอกเดินทางตอนเที่ยง ผมเพิ่งถึงตอนนี้แหละครับ
โอ้ย
ฮะ
มาอย่างบาซา โอเคทุกคนตอนนี้เพื่อนมาครบแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้รอโน้ตอะขับรถมาจากระยอง แล้วตอนนี้ก็มาถึงแล้ว แล้วก็ไปรับเพื่อนมาอีก น่าจะครบแล้วมั้งน่าจะไม่มีใครมาแล้วอ่ะต่อไปจะสังสรรค์กันจ้า
มันยังมายืด
ทุกคนคะ ตอนนี้เวลา 23:43 น. ประมาณ 10 กว่านาทีเนาะ เราก็จะนับถอยหลังเขาดาวกันแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้บูบอกว่า บูหนาวมากนะคะรับไม่ไหวก็เลยเข้ามาอยู่ในเต็นท์ มันเย็นนะทุกคน ยิ่งดึกอากาศยิ่งต่ำลงนี่กี่องศาวะ 19 องศา หนาวมาก โอเค เดี๋ยวเรารอนับถอยหลังกันนะคะทุกคน หนาวหนาวหนาวบ๊ายบาย เป็นเหมือนของขาเจ้าไหมนี่ มันคืออะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ทำนี่หนึ่งที 5 ขวด
เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนตื่นเพิ่งตื่น
โอเคทุกคน โบเพิ่งตื่น เมื่อคืนก็คือแบบว่า นับเขาดาวน์แล้วก็แบบว่า โอ้เจ็บคอ นับเขาดาวน์แล้วก็แบบว่าเข้านอนเลย ก็เลยยังไม่ปิดคลิปนะคะ วันนี้ก็วันที่1 มกราคม 2565 แล้วเนาะก็สวัสดีปีใหม่ปี 65 นะคะทุกคนก็ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะโอไมครอนปีนี้ก็ น่าจะหนักเอาเรื่องอยู่เนาะทุกคน ยังไงก็ ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยนะคะ ยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะทุกคน ปีนี้ปี 64 เรายังรอด ปีนี้เราต้องรอดค่ะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ คลิปเขาดาวปี 64 ถูกปะวะ
65
<laughs> ส่งท้ายปี 64 ว่าบ่เอ่อแล้วว่ะ โอเคสำหรับคลิปเขาดาวปีนี้ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับปีหน้าโบจะถ่ายอะไรให้ดูอีกก็เจอกันเขาดาวปีหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจ็บคอเวอร์ตื่นมาเป็นอะไรไม่รู้
อ๋อนึกว่าฝนตก เป็นไรอะน้ำหมอกทุกคนเปียกหมดเลย นึกว่าอยู่บนดอยเวอร์
ก็เหล่าหมูกุ้งด้วย
สวัสดี สภาพ
สภาพนอนรับอยู่ปีเทิงเลยแต่ตอนแรกนะ
ว่าอยู่บนดอยนอนหรือโทรศัพท์
นอนคุยโทรศัพท์เพลินหลับปะเลย สวัสดียามเช้าบ้านเป็นไงบ้างเนาะ
สดชื่นจังเลยไปยังเพิ่งเปิดบ่ได้ บ่
โอ้สู้เต้นน้อยผู้เดียวไม่ได้ว่ะ
ผู้ใด คือว่าสิอันสอดแจ้ง
โอ้ยดึงสวนมันอยู่ข้างนอก
โน้ตตายทำไมสู
ตายแล้ว มันสีเขาเบิดคืนเมื่อคืนเนี่ย เออมันคือเขาไปนอนไปเอามาเข้าไป
ลุกไปเอง
บอ
บ๊ายบาย